นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องบ่วงรักมาเฟียตอนที่ 30 ตอนจบ ผู้ชายสี่คนเริ่มถอดเสื้อผ้าออก ยกเว้นคนที่ถือกล้องวิดีโอจนโชว์มัดกล้ามต่อหน้าช่อจันทร์ พวกมันต่างหัวเราะชอบใจเมื่อเห็นเธอตกใจกลัว ใบหน้าของเธอซีดเผือด พวกแกจะทำอะไรฉัน เธอถามเป็นภาษาอังกฤษ ส่งเสียงกรีดร้องลั่นห้องกระจกรอบด้านนั่น ถามโง่ๆ พวกฉันก็จะมอบความเป็นชายให้เธอยังไงล่ะ หนึ่งในพวกมันบอกออกมา ที่เหลือก็ต่างหัวเราะออกมาอย่างสาแก่ใจ รับคำพูดของคนแรก ไม่ อย่านะ พวกแกทำอะไรบ้าๆนะ กรี๊ด เธอกรีดร้อง เมื่อชายอีกคนแตะต้องขาของเธอ เธอจึงถีบมันกระเด็น แต่มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะกระโปรงของเธอเปิดออก และมันยิ่งเปิดทางให้พวกมันได้เห็นความขาวยวนตา จนพวกมันนึกชอบใจถึงกับครางในลำคอ และช่อจันทร์ที่ถูกมัดมือติดกับหัวเตียงไม่สามารถทำอะไรได้เลย ริคาโดต้องมาช่วยฉัน พวกแกจะต้องตายกันหมดทุกคน เธอบอกออกมา และพวกมันต่างหัวเราะเยาะ ไม่มีทางหรอก มีสิ เธอเถียง ฉันคุยโทรศัพท์อยู่กับเขาตอนที่พวกแกจับตัวฉันมา คอยดูนะ เขาต้องไม่ปล่อยพวกแกแน่ พวกมันต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่ก็ยังหัวเราะออกมาอยู่ดี พอถึงเวลานั้นมันก็ไม่ทันแล้วสาวน้อย เธอกินยานั่นเข้าไปแล้ว อีกไม่กี่นาที เธอก็จะยอมพวกเรา เพราะฉะนั้นริคาโดก็จะเห็นด้วย และเขาจะทิ้งแกนางโง่ พวกมันหัวเราะเยาะเธอกันอีกครั้งอย่างสาแก่ใจ ขณะที่เธอรู้ตัวของตัวเธอเองดี เธอเห็นแล้วว่าจะเป็นอย่างไร และเธอหวาดกลัวมากเกินไป ฆ่าฉันซะ เพราะฉันจะไม่มีวันนอกใจเขา ฉันจะไม่มีวันยอมพวกแกเด็ดขาด เธอคำรามออกไป ปฏิญาณตนว่าเธอจะมีแค่เขาเท่านั้น ฆ่าฉันซะ ฉันยอมตายดีกว่าให้พวกแกเอาฉันมาต่อรองกับเขา เธอกรีดร้องใส่พวกมัน ขณะที่มันถลาเข้ามาหาเธอ แตะมือสกปรกของมันที่ขาของเธอ เธอจึงถีบมันจนกระเด็นไปติด กระจกอีกฝั่ง อย่าเข้ามา เธอกรีดร้องจนหน้าแดงหน้าดำ ฉันจะไม่ยอมพวกแก ฉันรักเขา ฉันรักริคาโด จะฆ่าก็ฆ่าฉันซะ ช่อจันทร์ร้องด้วยความแค้น เธอแค้นชนิดที่ว่า ไม่ว่าใครที่ก้าวเข้ามา เธอจะสู้จนสุดใจ และเมื่อมีอีกคนปราดเข้ามาล็อกขาของเธอ ประตูก็ถูกเปิดออก ช่อจันทร์ไม่ทันได้มองด้วยซ้ำ เธอเห็นแค่ เงา ร่างใหญ่ที่จะกระโจนเข้ามาชกหน้าไอ้คนที่มันจับขาของเธอเอาไว้ได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนต่างตกตะลึงกันไปหมด ดวงตาคมกลมโตเห็นชัดว่าใครที่ถลาเข้ามา คุณริก เธอร้องเรียกชื่อของเขา แกกล้าแตะต้องเมียของฉัน เขาชี้ผู้ชายที่ชก เขาชี้ผู้ชายที่ถูกเขาชก และชายที่ถูกชกนั้นก็รีบก้มหน้าหมอบกราบลงกับพื้น ขณะที่เขาหันมาหาอีกสี่คนที่อยู่ในห้องด้วยดวงตามาดร้าย ก่อนที่เขาจะหันมาทางเธอ ช่อจันทร์งงเป็นไก่ตาแตก จ้องมองริคาโดเหมือนไม่เคยเห็นเขามาก่อน ขณะที่เขาถอนใจ แล้วปลดเชือกที่ข้อมือบอบบางของเธอ อะไรกันคะเนี่ย จันงงไปหมดแล้ว เขาไม่ได้พูดอะไร เขาข่มความโกรธเอาไว้ขณะที่ดึงกระโปรงเปิดอยู่ให้ปิดลง พวกแกได้โดนดีแน่ๆ เขาคาดโทษก่อนจะอุ้มเธอออกจากเตียงนั่น และห้องกระจกห้องนั้น เขาโกรธจนไฟลุก เมื่อรับรู้ได้ว่าเธอกลัวจนตัวสั่น แถมพวกมันยังกล้าแตะต้องเธอ เขาตามมาเจอเธอที่นี่แหละ เตรียมบุกเตรียมฆ่า ไอ้พวกเลวที่มันกล้าจับตัวเธอมา แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยนั่นก็คือ พวกที่จับตัวเธอมาจะเป็นพี่ชายของเขาเอง และมันเป็นคำสั่งของมาเฟียตัวพ่อ เพราะฉะนั้นเขาจึงเห็นทุกอย่างตั้งแต่เธอยังไม่ฟื้น พ่อก็แค่อยากรู้ว่าช่อจันจะซื่อสัตย์ต่อเขาหรือไม่ก็เพียงเท่านั้น เธอไม่เพียงแต่ซื่อสัตย์แต่เธอยังยอมตายเพื่อเขา และเธอยังบอกว่ารักเขาอีกด้วย ไม่เป็นไรแล้วผมอยู่ที่นี่ที่รัก เขากระซิบปลอบใจเธอขณะที่เธอได้แต่ร้องไห้ออกมา เธอทั้งตกใจ เธอทั้งหวาดกลัวเสียขวัญไปหมด เพราะจ๊ะจ๋าเคยโดนแบบนี้ และถ้าเธอโดนแบบนั้นบ้าง ขอเธอตายเสียดีกว่า ถ้าจะต้องมีใครมาแตะต้องเธอนอกจากเขา และเขาก็โกรธไฟแทบลุก เมื่อได้เห็นไอ้บ้านั่นมันเล่นนอกบท มันจับขาของเธอ คนหวงของคำรามด้วยความโกรธแค้น ก่อนที่เขาจะค่อยๆวางเธอลงที่โซฟา ซึ่งอยู่ทางด้านนอก นั่นเองเธอจึงเห็นชายใส่สูทสีเทาที่นั่งไขว่ห้างอยู่ที่โซฟาอีกตัว ชายคนนั้นมองดูเธอ ด้วยสายตาที่ยิ้มเยาะ เขาดูประณีตและมีรอยยิ้มเยาะๆ ดวงตาสีคล้ายกับริคาโด ชายคนนั้นมองเธออย่างประเมินอยู่ในที สวัสดีช่อจันทร์ เธอไม่ได้ตอบแต่ขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ ขณะที่เธอมองหาคำตอบจากริคาโด พี่ชายของผมเองเขาชื่อเอเลียส เขาเป็นคนจับคุณมา เขาอธิบายอย่างไม่ค่อยพอใจนัก ในขณะที่เอเลียสยิ้มอย่างร่าเริง เขายื่นมือมาตรงหน้าเธอ และเธอเลือกที่จะตบหน้า จนเอเลียสสะบัดหน้าไปอีกทาง แน่ละ เอเลียสตกใจ ริคาโดก็ตกใจด้วย แต่ก็แค่แวบเดียว เขาก็ยิ้มอย่างสะใจ ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งข้างช่อจันทร์ ช่อจันทร์สะบัดมือไปมา ใช่สิก็มันเจ็บนี่ ก็เธอเหนียวไปซะเต็มแรงขนาดนั้น สนุกหรือไง คุณมันบ้า เอเลียส แล้วเอเลียสก็ยิ้มออกมา สุดแสบ สุดแสบจริงๆ พ่อต้องชอบใจเมียนายแน่ๆ เอเลียสหัวเราะชอบอกชอบใจใหญ่ รู้ไหม ไอ้บ้าริกมันก็บ้าพอกันตอนมาช่วยเธอน่ะ ช่อจันทร์มองริคาโดอย่างไม่อยากจะเชื่อ แต่สุดท้ายเมื่อต่างได้รู้ความจริงแล้วจึงไม่มีใครเอาเรื่องใคร เอเลียสบอกกับเธอว่ายาที่เธอกินเข้าไปมันคือแค่วิตามินซีเท่านั้น และที่ทำไปก็เพื่อจะพิสูจน์ว่าช่อจันและริคาโดยังรักกันแค่ไหน เธอคือตัวจริงของมาเฟียหรือไม่ ซึ่งทั้งริคาโดและช่อจันทร์ก็ต่าง มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่สุด ทุกคนได้ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันหลังจากนั้น เธอก็ไม่ได้พบกับเอเลียสอีกเลย แต่งงานกับผมนะ ช่อจันทร์ ริคาโดกระซิบขอเธอแต่งงาน หลังจากที่เธอได้ร่วมรักกับเขาในคืนนั้นอย่างเร่าร้อน และเธอก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไปเลย เธอสบตากับเขาอย่างงุนงง เธอบอกเองนี่ว่าเธอรักฉัน พอเขาพูดอย่างนั้น เธอจึงทำหน้าง้ำ ไม่ยุติธรรมนี่คะ ก็ในเมื่อคุณ ยังไม่เคยบอกรักฉันเลย เขาจึงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ ฉันรักเธอ พอใจหรือยัง เธอแก้มแดงแจ๋ บทจะบอกเขาก็บอกง่ายๆ ไม่พอค่ะ เราต้องบอกยังไงถึงจะพอ ต้องแสดงให้เห็นไปตลอดชีวิต เธอกระซิบ พร้อมกับจูบเขาด้วย รักนะจ๊ะ รักนะจ๊ะ รักจ้ะ สาวน้อยตอบไม่ทัน ได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อนความอายที่มีอยู่ ไม่กลัวหรอคะ ว่าฉันจะเอาบ่วงมาล่อหลอกคุณอีก บอกพร้อมกับหัวเราะคิกคัก กลัวแล้วจะขอแต่งงานทำไม กลัวแล้วผมจะขอแต่งงานทำไมล่ะ ชิ เธอย่นจมูกใส่เขา เขาจึงแสดงความรักต่อเธออีกครั้ง บอกรักไปก็จูบไป บอกรักไปก็จูบไป จากเคยคิดมาตลอดว่า เธอก็แค่ผู้หญิงบ้านๆที่มาเฟียอย่างเขามีเอาไว้เพื่อหาความสุข กลายเป็นความผูกพัน กระทั่งถึงตอนนี้ที่ทั้งคู่สามารถสารภาพรักต่อกันอย่างเต็มใจ ภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไร ชีวิตของช่อจันทร์ ก็เหมือนตกอยู่ในความฝัน เดือนต่อมาริคาโด ได้พาช่อจันทร์ไปพบกับราฟาเอล และครั้งนั้นนั่นเองที่ราฟาเอลยอมรับเธอเป็นลูกสะใภ้พร้อมจัดงานแต่งงานให้จนใหญ่โต มันมากยิ่งกว่ารัก และความผูกพัน ที่พันธนาการกันจนวันตายมาพรากจาก จบแล้วนะคะ บ่วงรักมาเฟียนะ เป็นชื่อตอนว่าบทสรุปนะ เป็นตอนจบนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ อ่านมาได้ดีมาเสียท่าตอนท้าย ก็อย่างนี้ละค่ะ ตาใช้สายตามาทั้งวันเนาะ มันก็เป็นสองเส้นนะคะ เนี่ยที่ตานั่งอ่านอยู่เนี่ย มันเป็นสองเส้นนะคะ คือมันดึกมากแล้วเนาะ ตาจะอ่านนิยายทิ้งเอาไว้นะคะ กว่าตาจะได้ลงจริงๆเนี่ย ตาต้องทิ้งเอาไว้1วันนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้ YouTube อะ ตรวจสอบคลิปของตาก่อนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ยังไงก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนโดยการไม่ข้ามผ่านผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีแรงใจทำนิยายต่อไปเนาะ แล้วก็ ฝากติดตามนิยายเรื่องหน้าด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ